ทุกอย่างดีหมดละมีอย่างเดียว
คือ
กระเป๋า
เอา หนูดีสู้
เออแต่ว่าแบบสุดท้าย
ถ้าเราใส่ปลอมอย่างเดียวจะไว้เขาจะหาว่าเราปลอม
ของจริงใส่นะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนมันจะวุ่นวายหน่อยนะเพราะทุกคนคือตอนนี้โทรศัพท์ค้าง ทุกอย่างเจ๊ค้างหมด โทรศัพท์ ไลน์ทุกอย่างคือค้างหมดค่ะ ทุกคนต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเจ๊ให้แคปทีเดียว ทุกคนใจเย็นๆพอเจ๊ให้รอไม่นาน ให้รอไม่นานค่ะ
มันไปเป็นถึงขนาดนี้แล้วมันไม่ยัง
เอาทำไม
อันที่สองเนาะ
เขาไม่มี
ต้องเท่าไหร่โอเคโอเค
แบบซื้อของ
โอเคโอเค โอเคอุ้ย บอสเนี่ยอุ้ยต้องสามคนเลยเหรอหนู หนึ่งสองสาม อ่า
มีโชคนะ
ทวีโชค เขาไปรออุ่นๆนะเดี๋ยวจะให้แคปพร้อมกันทีเดียว
มันร้อนกันหมดทั้งหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวให้แคปพร้อมกันทีเดียวนะคะอ่ะด่วน เฮ้ยเออทวีโชค
อยู่ปุ้มถ้าเจอถ้าเจออยู่ดีมาปักมั่วแบนเลยนะ
อ่ะสองตัวชอบวันนี้สายวิ่งคือวิ่งสี่นะคะ วิ่งสี่วิ่งสี่
อยู่ในใต้นั้น เออเอาให้หน่อย ก็แค่
วิ่งสี่นะคะ วิ่งสี่สองตัวชอบเจนุกตัวที่หนึ่งคือ
ทำเป็นหนัก
จริงๆเป็นใบแดงอะแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาไม่มาเนาะเอาเป็นสองตัวชอบของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แคปพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวทุกคนให้ทุกคนโอเค อ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งเข้าไปลองแบบอุ่นๆ อุ่นๆชอบเจนุกยิ้มจังขอบคุณนะคะ ใครรอได้รอใครรอไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันคนดูอ่ะแป๊บหนึ่ง
ไม่อยู่
เอ่อ
ขอแล้วขออันนี้
เอราวัณเอราวัณ
ทำยังไง
พีทพีท
อ่ะ
พีทพีท
ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหลืออีกหนึ่งไป มันเป็นโฉลกของทุกทุกคน ถ้าวันนี้ทุกคนเจ๊ดวงดี ทุกคนก็ต้องดวงดีตาม ถ้าวันนี้เจ๊ดวงดี ทุกคนก็ต้องดวงดีตาม ทุกคนดวงดีเจ๊ก็ต้องดวงดีตาม
ได้ค่ะ
มันน่าจะกล้า
มันนี้มันไม่สดแล้ว
มีน้ำส้มร้อนอ่ะ
ไม่กินหรอ
กินไปดิ
ชอบผมเจ๊จังเลย ชอบผมไม่ได้ชอบหน้าใช่ไหม
ผักมันมันดู
โอเค
กินเยอะสงสาร
อ่ะรัวที่สุดเท่าที่จะรัวได้ รัวที่สุดณจุดที่ยืน
ทำไมมันเหมือนกันเลยวะ มึงว่าตัวเองนั่งไรอยู่
น้ำมาน้ำพวก
รัวที่สุดณจุดที่ยืนนะคะ เข้าไปรอในห้องแบบอุ่นๆ
บอกน้ำส้ม
อุ่นๆเว้นระยะห่างกันด้วย
ไม่จะได้หมดแม่เดี๋ยวจะกินในขวด
อ่ะพอแล้ว อ่ะโอเค เอาแม่ออกให้หนูเรียบร้อยเลยเหรอ
เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนบ้านต่อไป
ใครเอาออกให้วะ
พี่ออกแล้ว
อ่ะเออเลิศแม่คือเลิศนะ อยากได้แบบเนี้ย อ่ะสุดท้าย อันนี้คือ
แค่บอกมัน
อันนี้คือสุดท้ายท้ายสุด
ผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะอ่ะเข้าไปด่วนเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวให้แคปพร้อมกันทีเดียวใครพร้อมแคปพิมพ์กันว่าพร้อมมา
แล้วตอนนี้เจนุกรอไม่ไหวแล้วเจนุกหิว
หิวแล้ว
แล้วหอมอ่ะ
หอมไก่หอมมาก
ก็แบบไม่ได้อยากกินก่อนเพื่อนนะแต่ขอชิมชิม
เจนุกโปรโมทก็เลยเผื่อใครแวะมาเขาใหญ่ แถววัดป่าวัดป่าวัดป่าเขาใหญ่
เจ๊กำลังจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะ
แล้วมากินไก่ย่างวัดป่าเขาใหญ่
นะคะไปขอขอเลขพ่อ ทุกคนต้องไม่บอกใครทุกคนต้องสัญญากับเจ๊ก่อนว่าอย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้เลขเจ๊เยอะทั้งเพื่อนพี่น้องญาติญาติโกโหติกาก็คืออย่าให้ใครรู้เยอะ อย่าให้ใครรู้เยอะ ทุกคนต้องสัญญาก่อนอ่ะโอเคใครพร้อมพิมพ์พร้อมมา ทุกคนต้องสัญญาก่อนว่าอย่าให้ใครรู้เยอะ
เอามาแล้ว
ทุกคนก็อย่าไปบอกญาติพี่น้องสิ แต่มันก็อั้นอีกก็พอทุกคนมันเป็นความผิดของทุกคนนั่นแหละ
สั่ง
ที่ไปบอกญาติพี่พี่น้องบอกทั้งครอบครัวบางคนถูกทั้งครอบครัวเลยนะ
พี่สีได้มา
ถูกเสร็จแล้วไปค่อยไปแบ่งเงินให้พวกเขาพอ
เอาน้ำเปล่าเหรอ
ฮัลโหล
เราเล่นอันนี้คือพูดเล่นนะคะพูดเล่นขำๆ
อ้าวว่าไง
พูดเล่นขำๆนะ เราเล่นนะคะ
เดี๋ยวกินข้าวกันเดี๋ยวอด
อ่ะพูดเล่นนะคะ
เดี๋ยวกินข้าวกัน มือเปื้อน
พูดเล่นนะ
เจียวพริกผงอ๋อโอเค
นี่ไง
เอิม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 จะบอกใครวะ
เดี๋ยวเปิดไฟ ไปวัดในเปิดไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตอนเย็นครับ
พี่คะ
อ่ะมา
เก็บกับพี่เลยแหละ เก็บกับพี่เลย
ไหลเหรอ
อร่อยมากส้มตำ
หนึ่งสองสาม
บ้านเราก็
สามรอบไม่ยอมหันให้กูเลยอ่ะ
อุ้ยแม่หนูขอโทษ
แต่ไม่เป็นไรของปองก็ไหลเหรอ
ปองไหลปะ
ถ้าเป็นบ้านปองไม่
อุ้ยอุ้ยเขาดูไลฟ์สดอยู่มะเนี่ย
ของปองไหลไหมของปองไหลไหม
เขาดูไลฟ์สดอยู่มะเนี่ย
ปองไหลไหม
กินไก่กินไก่กินไก่ป้อนหน่อย
โอเคทุกคนบ๊ายบายอ่ะทันไหมทันไหม
ป้อนป้อน
อ่ะทันแหละ อันหนึ่งสองสามอย่าบอกใครรู้กันแค่รู้กันแต่เราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจบ สองตัวชอบชอบตามไม่ชอบผ่านจบค่ะ อ่ะบ๊ายบายนะ โอเคนะ เจนุหิวแล้วอะ บ๊ายบายนะหิวแล้ว